ห้องน้ำใหม่นั่นเนี่ย เจ๋งจริงๆเลยมีขี้บนอากาศ
เออเขาบอกว่าเลยเพื่อความชัดเจน
ทำไมวะ
ห้องน้ำที่นี่นะไม่ได้ฟรีนะเว้ยและถ้าแกขี้แล้วไม่ล้างนะแกระวังเตรียมตัวโดนได้เลย
นี่มันอะไรเนี่ย สูงมาก
ฉันคงไม่ต้องอธิบายซ้ำสองแกรู้ใช่ไหมว่าตกจากที่นี่30,000 ฟิตเป็นยังไงขณะนั่งขี้ ตายแล้วก็ ขี้จะไม่โดนหัวชาวบ้าน
อู้ข้ายอมรับว่ามันเป็นคุกที่ล้ำมาก แต่มึงจะปล่อยให้กูตกไปตายขณะนั่งขี้เนี่ยนะ
ฉันไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับฉันเลยสักหน่อย
แต่ข้าได้ข่าวมาว่า ไอ้ยักษ์เขียวนั่นนะเป็นคนขี้เราไม่ล้างครั้งที่แล้วมันก็เลยตกลงไปอยู่
อืม รู้สึกคุ้นๆไงไม่รู้แฮะ
ด้านล่าง เออกูเองทำไมอ่ะ
ข้าว่าแล้วเชียว ใครมันขี้ไปล้างครั้งนั้นเหม็นชิบหายเลย
ข้าก็นึกว่ากัปตันอเมริกากับไอรอนแมน
อย่ามาข่มขู่ลูกทีมฉันให้ยากเลยโลกิ ลูกทีมฉันน่ะไม่เคยทำอะไรสลัวสลัวอย่างนั้นเลย มีแต่แกเท่านั้นแหละที่ขี้และไม่ลาด อย่ามาหากล่าวคนอื่นนะเว้ย ฉันรู้ว่าแกเป็นคนทำไอ้โลกิขี้ไม่ลาด
พอลูกทีมแกโดนกล่าวหาว่าขี้ไม่ลาด จริงๆ ฉันว่าน่าจะเป็นแกมากกว่าได้ที่ขี้ไม่ลาด
ชิบหายลืมมาจะรู้ความจริงวะ
ขี้ไม่ลาดจริงๆ ใช่ไหมล่ะ บอกมาเถอะ เพลงมา
นี่หัวหน้ากูขี้ไม่ราดเลยเนี่ย
เอาล่ะ เราจะมาเปิดโปงความจริงกัน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ชื่อของเขาคือ
โอ้โอ้ไอสัตว์กูไปก็ได้คนนี้ดีกว่า อายชิบหายเลย
ไอ้นิกฟิลลี่ขี้ไม่ลาด ไอ้นิกฟิลลี่ขี้ไม่ลาด ไอ้นิกฟิลลี่ขี้ไม่ลาด